สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีมารีวิวเป็นรถกระบะนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามากันใหม่ๆเลยสำหรับ Isuzu D-max คันนี้เป็น 1.9S นะคะ รถปี 2022 เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 10,000 นะคะ 7,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ราคาอยู่ที่ 599,000 บาทนะคะ ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดรอบๆตัวรถกันก่อนดีกว่าค่ะ เรามาชมนะคะรายละเอียดรอบๆตัวรถของรถคันนี้กันนะคะ เริ่มกันจากด้านหน้าก่อนเลย ไฟคู่หน้านะคะ เป็นไฟ multi-reflector หรือว่าไฟฮาโลเจนนะคะ มาคู่กับไฟตัดหมอก ในส่วนของกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำเงา เป็นกระจังหน้า3ชั้นแบบนี้เลยนะคะ ตรงกลางประดับด้วยสัญลักษณ์ของ Isuzu D-max นะคะ เป็น Isuzu นะคะ ตัวล้อนะคะ เป็นล้ออลลอยขอบ 18 นะคะ จับคู่กับยางปี 21 ดอกลึกๆ ใช้งานกันได้อีกยาวๆเลย นะคะ เป็นล้อแม็กแต่ง ในส่วนของกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ที่แก้มซ้าย แก้มขวาตัวรถเลยนะคะ รถเนี่ยสีบางเดิมทั้งคันนะคะ สวยมากๆ ได้ไปเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงกันเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้สวยมากจริงๆ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในนะคะ ในส่วนของวิทยุนะคะ เป็นวิทยุเดิมจากโรงงาน เกียร์เป็นเกียร์แมนนวลหรือว่าเกียร์ธรรมดานะคะ เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำเป็นทรงสปอร์ต คือสวยมากนะคะ เบาะไม่แตกไม่เยินไม่ขาดเลย ตะเข็บยังอยู่สวยๆเดิมๆเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 17,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองสำหรับรถคันนี้ คุณลูกค้าจะได้เป็นรถกระบะ 4 ประตูนะคะ ด้านในกว้างนะคะ นั่งสบายแน่นอน สวยมากๆ เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะสำหรับ D-Max คันนี้ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่า ส่วนต่อไปนะคะ เรามาชมในส่วนของห้องเครื่องของรถคันนี้นะคะ รอยสีมาร์กจุดนะคะ เป็นรอย QC เดิมๆจากโรงงาน แปลว่ารถไม่เคยเปลี่ยนชิ้นส่วนมาก่อน รถไม่มีคราบแห้งนะคะ ไม่มีคราบเยิ้มคราบน้ำมันเลย นะคะ ในส่วนของคานหน้าของรถคันนี้ คานหน้าเดิมๆ ไม่บิดไม่เบี้ยว การันตีได้เลยว่ารถของเรานะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาก่อนแน่นอน ในส่วนของเพจนะคะ ยังอยู่ครบสมบูรณ์ ฉนวนกันร้อนไม่ขาดไม่เยินนะคะ ลูกค้าเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะสำหรับคันนี้ ฝากระโปรงเดิมๆเลย แล้วก็มาดูกันที่หัวน็อตค่ะ หัวน็อตไม่เคยโดนแกะโดนแงะนะคะ การันตีได้เลยว่าคุณลูกค้าได้รถคันนี้ไปคือสีบางเดิมทั้งคันสภาพเดิมๆไปเลย นะ เดี๋ยวเราไปดูหัวน็อตฝั่งโน้นกัน หัวน็อตนะคะ เดิมๆเลยค่ะ ไม่เคยโดนแกะเลย สวยมาก นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจโทรหาบีได้เลยค่ะที่เบอร์ 064-768-6572 หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวบีทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้โพสต์ กดแอดไลน์มาหาบีได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลนะบีมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศเลยนะคะ อยู่กรุงเทพไม่สะดวกเดินทางมาบีก็มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้เช่นกันนะคะทักมาคุยรายละเอียดกันได้สำหรับ Isuzu D-max นะคะ 1.9S นะคะ รถปี 2022 กระบะ 4 ประตูตัวเตี้ยนะคะ ราคาอยู่ที่ 599,000 บาท เลขไมล์อยู่ที่ 17,000 กิโลเมตร ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ทักมาคุยได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ทักมาคุยรายละเอียดกับบีได้เลยนะคะ ชอบคลิปนี้กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะ เดี๋ยวเวลาบีลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้บีต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ